แม่อ้อมเอามาไว้ข้างบนตั้งนานแล้วแม่อ้อมก็เลยเปิดฝาเพื่อจะให้มันเดินลงไปนะ มันก็ไม่เดินลงค่ะ มันโกรธมาก <laughs> มันไม่เดินลงไปเลยนะ โกรธมากที่แม่อ้อมขังมันดูหน้ามันสิไอ้จริงๆก็คืออยากให้ไปอยู่ข้างล่างเพราะว่าข้างบนมันร้อนนะใครขึ้นมาก็ไม่ได้ตีเขาหมดเลยนะแล้วเนี่ยแม่อ้อมก็สงสารว่ามันร้อนเนี่ยเดี๋ยวแม่อ้อมจะเปิดฝาแล้วก็คือไม่ให้มันเห็นว่าแม่อ้อมอยู่ ถ้าแม่อ้อมอยู่อ่ะเดินไปเดินมามันจะตีน้องค่ะแต่ถ้าแม่อ้อมไม่อยู่ไม่มาอะไรเดินไปเดินมามันก็จะไม่ตีน้อง นะแล้วเนี่ยมันข้างบนมันร้อนข้างล่างมันเย็นเนี่ยพัดลมมันมาแล้วแม่อ้อมสั่งพัดลมอ่ะพัดลมมันมาแล้วค่ะก็ เราก็หวังว่าจะให้มันอยู่สบายๆดูมันดื้อเห็นไหมคะเนี่ยมันโกรธนะมันงอนหนักมากเลยเนี่ยเอากับมันสิ ลุง ลุงเอ้ย ลุง กดแม่เหรอคะ แล้วแม่เปิดฝาให้นะแล้วหนูจะลงไปหนูก็ลงลูกหนูจะลงหนูก็ลงลูกมันร้อนลูกอยู่ข้างบนน่ะ หนูอย่าทำนิสัยไม่ดีสิ <laughs> ใครเขาจะขึ้นมาก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะลูกฮะทำไมคะบอกแม่ทีโอ้ทำไมลูกทำไมเอาไม่ตีหนูนะแม่ไม่ตีหรอกแม่ไม่ตีหรอก เดี๋ยวแม่ลืมไปว่าจะซื้อฟอกกี้ขับรถไปแล้วก็ลืมเดี๋ยวแม่ซื้อฟอกกี้นะแม่ก็จะเอาไว้ฉีดลุงแล้วว่าเวลาลุงทะเลาะกับใครแม่ก็จะฉีดเลยนะจะได้เข็ดใช่ไหมลูกฮะจะได้เข็ด จะได้เข็ดจะได้ไม่ดื้อ นี่แม่อ้อมทำดีกับมันแล้วนะดูซิมันจะทำน้องไหม นะ นะไม่ขู่น้องนะลูกโอ้ยพี่ลุงไม่ขู่น้องนะคะพี่ลุงนะคะ พี่ลุงเป็นเด็กดีพี่ลุงไม่ขู่น้อง โอ้ยเป็นเด็กดีนะลูกเหรอไม่ขู่น้องใช่ไหมคะ คนสวยใช่ไหมคะหนูไม่ขู่น้องใช่ไหมลูกไม่ทำน้องนะ แม่อ้อมใช้ไม้อ่อนนะแม่อ้อมใช้ไม้อ่อนแล้วนะแม่อ้อมไม่ใช้ไม้แข็งแล้วนะ นะคะแม่จะไปทำงานนะลูกอยู่กับน้องดีๆนะคะลูกเข้าใจไหมคะเนี่ยดูสิเนี่ยน้องฟ้าอุตส่าห์เดินขึ้นมาแล้วเนี่ยฮะน้องฟ้ามางอแล้ว น้องฟ้ามาง้อหนูแล้วนะลูก คนสวยค่ะ นะคะคนสวยนะ เก่งจริงๆเลยน่ารักที่สุดเลยนะนี่ <laughs> ฮะโอ้ยคนสวยนะคะโอ้ยอยากยุงที่สุดเลย อยากหนูที่สุดลูกอยากหนูที่สุดนะ <laughs> โอ้ยบ่ายโมงแล้วลูกแม่ไปทำพี่ต่ายแล้วเนี่ยล้างพัดลมไปนะคะ ทำนู่นนี่นั่นไป เดี๋ยวแม่ต้องล้างห้องน้ำอีกล้างกระต่ายเสร็จต้องไปล้างห้องน้ำอีกนะคุณลุงขาคุณลุงอย่าไปตีกับใครนะลูกนะตีกับใครแม่ตีหนูนะโอ้น่าสงสารจริงๆเลยใช่ไหมคะน้องฟ้า โอ้ย ฟ้า ค่อยๆหาพี่สิลูก ดูสิพี่จะตีไหมคะ ดูสิพี่จะตีไหมคะ หาพี่ค่ะ ดูสิคะพี่จะตีไหมคะ น้องนะขยาดกันหมดนะ นะแม่ไปทำงานแล้วลูก อย่าตีน้องนะ เดี๋ยวดูนะคะ ว่าแม่คอยหลังมันจะตีไหม น้องนะคะ <laughs> โอ้ยตายแล้ว ต้องบันทึกพูด ไม่ทำน้องนะคะลูก อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ทำนะคะ คุณลุงค่ะ คุณลุงอย่าทำน้องนะคะลูก โอ้ย มันเขี้ยวจริงๆเลยอ่ะไม่ตีน้องฟ้านะ ไม่ตี โอ้ยตายแล้ว คนสวยค่ะ แม่ไปทำงานแล้วนะ แม่ไม่มาพะเนาพะนอนะลูก แม่ไม่มีเวลามานั่งพะเนาพะนอใครนะ บอกเลยนะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ โอ้ยมาสิ แม่ไม่มีเวลามาพะเนาพะนอใครค่ะ เข้าใจไหมคะ คุณลุง นะคะ อือหือ อือหือ นะคะ อือหือ หลังเขี้ยว <laughs> ไปแล้วไปแล้ว แม่ไม่มีเวลาลูก แม่ไม่มีเวลาพะเนาพะนอนะ ยักษ์ที่ยักษ์ยุ้งอ่ะ ยักษ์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 ที่ฉุด อือหือ ยักษ์ยุ้งที่ฉุด อือหือ ยักษ์ที่ฉุด อือหือ ยักษ์แยะยักษ์แยะยักษ์แยะ อือหือ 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 ยักษ์แยะยักษ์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  ห้ามตีใครนะ ยักษ์แยะยักษ์แยะยักษ์ยักษ์ ตั้งแต่เมื่อตอนต้นคลิปนะคะ ต้นคลิปก็คือ <coughs> แม่อ้อมก็พูดกับมันไอ้ลุงเนี่ยดี แล้วตอนนี้ประมาณเกือบ4 โมงแล้ว ก็ พี่หมอกขึ้นมานอนข้างบนเนื่องจากว่าพี่หมอกอ้วกไว้ แล้วพี่หมอกก็ไม่อยู่ต่อ น้องฟ้าก็ขึ้นมานอนตรงนี้ แล้วมันก็นอนอยู่ตรงเนี้ย ไม่ไปไหนเลยค่ะ แม่อ้อมเปิดตรงนี้มันก็ไม่ลงนะ แล้วก็ไม่ตีใครด้วย แล้วก็ไม่ลง มันรู้นะมันฉลาดมากเลยอะ คือ ขอให้แม่แบบ พูดกับหนูดีๆได้ไหม มันพูดกับมันดีๆได้ไหม คุณลุงขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไปทำน้องนะ แต่อ้อมแม่อ้อมยังไม่รู้เดี๋ยวตอนเย็นจะทำหรือเปล่า แล้วตอนนี้เจ้าปื๊ดกับพี่เมฆเขาก็นอนข้างล่างนะคะ แล้วอ้อมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังไง มันก็นอนอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไปเอาพัดลมนะ ปกติมันจะลงไปนอนพัดลมกับพี่เมฆ มันก็ไม่ลงนะ เหมือนมันโกรธอะ โกรธมาก โกรธมาก พี่หมอกก็ไม่ได้ลงไป เหลือแต่ ปื๊ดกับเมฆอยู่ข้างล่าง อากาศร้อนไหมร้อน แม่อ้อมเบิกตังค์เจ้านายมาซื้อเนี่ย เพราะว่าตัวนั้นมันอย่างที่บอกค่ะ แล้วมันก็ โมโหลาซาด้ามาก มันส่งคนละรุ่นมาให้แม่อ้อม แม่อ้อมก็ว่า เอ๊ะ ทำไมราคามันถูก เราก็ถามนะ เราถามมาแล้วนะว่า ทำไมราคาถึงอย่างนี้ แทนที่มันจะบอกว่ารุ่นคนละรุ่นกัน มันก็ไม่บอก จริงๆแม่อ้อมชอบรุ่นนู้นไง แต่อันนี้มันเป็นรุ่นเก่าไงคะ มันถูกกว่า150 บาท โมโหมากเลยอ่ะ คือพิมพ์ไปต่อว่ามันเยอะมากเลย มันบอกว่าเราสั่งผิดรุ่นจริงๆ แล้วใครจะไปรู้อ่ะ คุณไม่ได้เขียนไว้นี่ คุณมีราคาไว้แค่นี้ เราก็ไม่รู้ ถ้ารู้ก็บอกว่าแพงกว่าเราก็ถามแล้วนะคะ ถามแล้วว่าทำไมราคาถึงถูกกว่า มีตำหนิหรือเปล่า บอกว่าเปล่า แทนที่มันจะบอกว่าคนละรุ่นกันกับตัวนู้น ซึ่งแม่อ้อมชอบตัวนู้นมากกว่า ซื้อไปแล้วก็ไม่รู้ทำยังไงเนาะ ก็เพราะว่าอากาศมันร้อนอ่ะ ก็เย็นนะคะ ต้องพูดเพราะๆค่ะ ต้องพูดกับนางเพราะๆค่ะ เป็นไงพี่ฝน พรุ่งนี้อาบน้ำนะเนี่ย พรุ่งนี้อาบน้ำ พรุ่งนี้อาบน้ำ